โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ part สองกันแล้วนะครับ ซึ่งปิดไปปุ๊บเราก็ต่อกันเลย แต่ไม่แน่ใจครับ จะบอกว่า part สองก็ไม่ได้นะครับ เพราะอาจจะเอามาแตะเป็น part หนึ่งเองก็ได้ อาจจะรวมกันเป็น part หนึ่งครับ ถ้าเกิดมันไม่ยาวเกินนะครับ อืม สรุปผมคิดออกแล้วว่าผมจะสร้างบ้านตรงไหนดี ตรงไหนดีวะ ตรงนั้นครับ ตรงนั้นครับ คือถึงข้างหน้ามันจะไม่มี ไม่ค่อยมีเนื้อที่นะครับ แต่ว่าเนี่ยครับ ตรงนั้นเป็นรู dungeon แล้วตรงแถวนี้ก็มีแกะเกิด ส่วนฝั่งนู้นก็เป็นหมู เออ มันก็สบายดีเนอะนะครับ มันก็สบายอ่ะ ก็เอ็กซเรย์ก็ยังไม่ได้เอาออกนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องดูสภาพก่อน แล้วค่อยคิดว่าเราจะสร้างบ้านตรงนี้ดีไหม ท่านเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้คือหลอดอาหารนะครับ ซึ่งเวลาเราวิ่งเนี่ยหลอดอาหารมันจะลดเร็ว แล้วพอหลอดอาหารมันเหลือศูนย์เลือดเราจะลดครับ อ๋อ ตรงนี้โอเค พื้นที่ดีใช้ได้ครับ ตอนแรกเราก็จะสร้างบ้านอยู่ในถ้ำกันก่อนแล้วกันเนอะ ยังไม่สร้างบ้านหรูหรา นี่กี่โมงแล้วอ่ะ ไม่ได้หมายถึง ไอ้เชี่ยนี่เย็นแล้ว ชิบหายอธิบายยืดยาวเกินไปนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เย็นละ ชิบหายละ อะไรแล้วไงกู เวละ ตอนนี้เราจะไม่สอนอะไรนะครับ ถ้าใครอยากทำอะไรก็ทำตามมาแล้วกันนะครับ โอ้เย็นแล้ว ชิบหายแล้ว แม่เจ้าบรรลัยวายวอดแล้วไง เร็วดิ เชี่ย โอ้ ซอมบี้เกิดแล้ว โอ้ย โอเคครับ รู้สึกว่าจะทันนะครับ อ่า วิธีครับถ่ายก็อย่างนี้ครับ ปึ๊บ เราจะได้ไฟ อุ้ย ไฟแม่งสวยว่ะ เฮ้ย ผมชอบนะ ผมชอบ ผมว่าผมชักชอบซิกแพคนี้แล้วดิ โอเคครับ เราจะจะขุดลงมานะครับ ตอนนี้เราจะขยายบ้านกัน โอเค เราขยายบ้านกัน ขยายเรื่อยๆครับ ค่อยๆขยาย ไม่ต้องรีบร้อน ตอนนี้เราเปียกทอนละ โอเค ส่วนเราต้องขุดตัวคาร์บออกก่อนนะครับ เดี๋ยวขอแปะดินตรงนี้หน่อย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเค อันนี้มาสองช่อง ตรงนี้ก็มาสองช่องนะครับ โอเค ตรงนี้ขุดไปเลยแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย ชิป ยังไม่ต้องขุดหรอก โอเค คือเราเริ่มมาอย่างนี้เข้าบ้านมาปุ๊บ นี่เราเปิดวงไว้ปุ๊บ ลงมาปุ๊บ โอเค แล้วเราก็ทำลงไปอีกชั้นหนึ่ง โอเคครับ แล้วตรงนี้เราก็ขยายมาอีกทีหนึ่ง อืม นะครับ ขุดตรงนี้ออก ปุ๊บ ปุ๊บ ขุด อืม อืม สวย สวย โอเค เรียบร้อย โอเค นะครับ ช่องหนึ่ง ปุ๊บ ตรงนี้กี่ช่อง ตรงนี้ช่องหนึ่ง ตรงนี้ก็ช่องช่องเดียว เฮ้ย ไม่ดิ ตรงนี้ทุบทิ้งนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ จากนั้นเราก็จะมาตึบตึบสาม สามอันนะครับ ปึ๊บ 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 อ่า โอเค นี่ครับ แล้วเราก็จะขุดไปเรื่อยๆ ทะลุไป โอเคครับ อืม ตรงนี้มันมืดแล้ว แปะทอสสักหน่อย แปะ ไม่ไม่เอาแปะตรงนี้ดีกว่า แปะ เอ้ย เดี๋ยวนะ เท่ากันหมดเนี่ย หนึ่งสอง สอง หนึ่งสอง โอเค เท่ากันครับ โอเคครับ เราก็จะขุดต่อไปเรื่อยๆ อืม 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 ขุดต่อไปเรื่อยๆครับ ขุดได้เท่าไหร่ขุดไปเลยครับ ช่วงแรกๆนี่ cobblestone จะสำคัญมากครับ แต่เดี๋ยวหลังๆท่านจะเห็นว่ามันโคตรเกะกะเลย มันมีเต็มไปหมด เพราะเราจะทำอะไรเราก็ต้องขุด ขุดมา ขุดออกมา แม่งโคตรน่ารำคาญเลยตอน หลังๆ เดี๋ยวดู เหล็กเต็มบ้านเต็มเมือง แต่เมื่อกี้ไม่ได้ดูฮะ โอเคครับ เราจะขอมาทำขันก่อนแล้วกัน ขันนะครับ ถังน้ำ ตอนนี้เรามีแร่เหล็กสิบนะครับ โอเค นี่ครับโต๊ะครับ เราจะวางกันตรง ตรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็เราจะทำเตียงครับ ขนแกะที่เราได้มาเรามาอีหกนะครับ วางไว้ข้างบนสามอัน วางไว้ข้างล่าง วางไม้ไว้ข้างล่างสามอัน แล้วก็จะได้เตียงมานะครับ โอเค เตียงเราจะขอวางตรง เดี๋ยวขุดไปอีกสักหน่อยนะ แล้วเราก็จะทำดันเหมืองนะ เหมือง คือหาแร่ เหมืองไว้หาแร่ โอเคครับ เราขุด ขุดแค่สามพอเราไม่ขยันนะครับ เราเป็นคนขี้เกียจ <laughs> เราไม่ขุดเยอะ โอเค พังละ โอเค เดี๋ยวใช้อีเตอร์ไม้ให้มันพังๆไปก่อน อืม อีเตอร์ไม้เห็นได้ว่าพลัง พลังความอึดนี่มันจะลดเร็วมาก ลดเร็วพอๆกับ ทองเลยครับ เราก็ทุบไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆจนกว่าแม่งจะพัง ไอ้เหี้ย เฮ้ย เออ เฮ้ย ครับเราขุดแค่เนี้ย เราไม่ทำบ้านใหญ่โตนะครับ เราทำบ้านแค่พออยู่ได้นะครับ เราไม่ได้ทำใหญ่โต เพราะเราขี้เกียจ โอเคครับ สงสัยคงต้องเป็น part สองแล้ว ผมผมคิดว่าสอง part นี้รวมกันคงเกินสิบสองนาทีแล้ว เอ้ยสิบห้านาที เออ ไม่ใช่สิบสองไม่ใช่สิบสอง โอเคครับ ก็เดี๋ยวพอขุดนี้เสร็จขอจบเลยแล้วกัน แล้ว part ต่อไปเราจะมาออนไลน์กันแล้ว ก็ออนไลน์สงสัยผมจะถ่ายพรุ่งนี้นะ เพราะตอนนี้เพื่อนผมมันไม่ on นะครับ มันไม่ on ดึก เพราะฉะนั้นออนไลน์นานๆจะมีที แต่ถ้ากับเพื่อนก็โอเคอะได้ ขุดไปอีกช่องหนึ่ง เฮ้ย ไม่ใช่ว่าขุดไปเจอ เจอเหล็กนะ เจอ dungeon โอ้โห ดีใจอะ แล้วเดี๋ยวพอนี่เสร็จผมจะได้ไปลบ mod เอ็กซเรย์ด้วยครับ เพราะเดี๋ยวท่านจะผมจะหาว่าโกงอะโกงอะไอ้เหี้ย ว่าโอ้เป็นกรรม หาว่าโกงอีก มาปิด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 โอเค โอเคครับ ก็เสร็จแล้วครับ ตอนนี้บ้านเราก็ ติดไฟก่อน แปะ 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 เราต้อง แปะอ่ะ โอเคครับ สำหรับตอนนี้บ้านเราก็เสร็จสิ้น สมบูรณ์แบบเตียงมี โอ้ยสัส เตียงแม่งเย็บ โอ้ยเสร็จแล้วหมอนไปอะไรเนี่ย อ้าว กดผิดอ่ะ โอเคครับ ก็สำเร็จเสร็จสิ้น บ้านหลังแรกของเราเสร็จแล้วนะครับ ขอจบคลิปก็แค่นี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะออกไปล่าสัตว์วันพรุ่งนี้ โอเคครับ จบแล้วนะครับ สำหรับที่เหลือ สำหรับใครที่อยาก เล่นที่เล่น single player ไม่เล่นไม่ได้เล่น multi นะครับ ก็ มาดูคลิปนี้นะครับ สอนทุกอย่าง ถ้าอยาก ถ้าเกิดว่าอยากถามอะไรขอให้ ไป เอ่อ เอ่อ add Skype ผมมาครับ ก็เดี๋ยวชื่อ Skype ก็จะมีอยู่ตรงด้านล่างหน้าจอนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบกันแค่นี้ เอ้ย ไม่ใช่จบ ยังไม่จบ ยังไม่ได้แต่งงาน เรายังไม่จบกัน เออ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เฮ้ย เดี๋ยวดิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวเราต้อง craft ของให้ให้ท่านผู้ชมดูก่อน เราจะ craft เตาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่คือวิธี craft เตานะครับ เหลือให้ช่อง ให้เหลือช่องตรงกลางไว้ช่องหนึ่ง โอเคครับ แล้วเราก็จะได้เตามา ปึ๊บ โอเคครับ จากนั้นครับ กล่องนะครับ กล่องเก็บของ ปึ๊บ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 ปั๊บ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  ให้เหลือช่องตรงกลางไว้ช่องหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปึ๊บออกมา ตึ๊บตึ๊บ เราก็จะได้มาแล้วครับ นี่ครับ ครบเซต โอเคครับ ลาแค่นี้แหละ สวัสดีครับ ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเราจะเล่นออนไลน์กันแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ